ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็น scenario ที่ สอง ชื่อ Hemorrhoid ค่ะ โดย Extern จิจุธาและ Extern เพรยาค่ะ ค่ะ โจทย์ก็คือเป็นชายอายุ หกสิบหก ปีค่ะ มา อี อาร์ ด้วยปัญหามีก้อนโผล่มาจากรูทวารขณะขับถ่ายค่ะ ไม่สามารถกลับเข้าไปเองได้ และมีเลือดออกขณะขับถ่ายเป็นบางครั้งมา สาม ปีค่ะ ครั้งนี้ทำเป็น proctoscope ไปได้ diagnosis เป็น internal hemorrhoid ที่ สิบเอ็ด และ เจ็ด นาฬิกาค่ะ เป็นระดับ fourth degree internal hemorrhoid ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือจะมีคำกล่าวที่ว่า topical treatment ไม่สามารถช่วยในการรักษา hemorrhoid ได้ จาก The Diagnosis and Management of Hemorrhoidal Disease from Global Perspective ค่ะ โดยในนั้นกล่าวไว้ว่าใน Thrombus Hemorrhoid topical treatment ถูกนำมาใช้ในการรักษาอาการปวดที่มาจาก inflammation มากที่สุด และลดอัตราการผ่าตัดได้ค่ะ โดย topical treatment จะมีส่วนประกอบของสเตียรอยด์ที่จะสามารถช่วยลด pain ที่เกิดจาก inflammation ได้ดีค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นโจทย์ข้อแรกนะคะ ก็คือให้หา evidence ที่ช่วยในการ support หรือ disprove คำกล่าวข้างต้นนะคะ ค่ะ paper แรกที่เราได้หามานะคะ จะมาจาก World Journal of Gastroenterology ค่ะ ชื่อเรื่อง Treatment of Hemorrhoid จาก Coloproctologist View ค่ะ ก็คือเป็นการรวบรวม Expert Opinion ของเอ่อ Coloproctologist ค่ะ ในเรื่องการ treatment ของ Hemorrhoid นะคะ โดยได้บอกไว้ว่าเป้าหมายหลักของ medical treatment ใน hemorrhoid เนี่ย เอ่อ medical treatment ก็คือได้แก่ยาเม็ด ยาสวน ครีม แล้วก็ยาทาค่ะ มีไว้เพื่อควบคุม acute symptom ค่ะ ไม่ได้มีไว้เพื่อรักษา และยังไม่มี strong evidence ที่จะสามารถ support ว่า topical treatment จะสามารถช่วยใน symptomatic hemorrhoid ได้ค่ะ ได้จริงนะคะค่ะ ต่อไปใน paper ที่ สอง นะคะ ชื่อ Hemorrhoid from Basic Pathophysiology to Clinical Management จาก Journal เดียวกันนะคะ ค่ะ paper ต่อไปนะคะ ชื่อ American Society of Colon and Rectal Surgeons Clinical Practice Guideline for Management of Hemorrhoid นะคะ โดยจะกล่าวถึงเป็น Meta Analysis เอ่อ ที่รีวิวทั้งหมด สิบสี่ paper ของ Randomized Control Trial นะคะ ที่เทียบยาที่มีส่วนผสมของ flavonoid กับ placebo ใน symptomatic hemorrhoid นะคะ พบว่า placebo มีประโยชน์ในการลด bleeding ลดการ recurrent แล้วก็ ลดอาการคันได้ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ยาทาที่จะมีส่วนผสมของ anesthetic steroid emollient หรือ antiseptic จะเป็นการจะมีการใช้อย่างแพร่หลายนะคะ แต่ว่าการใช้แบบ long term ของยาพวกนี้ยังไม่มี evidence ที่ชัดเจนที่จะบอกว่ามีประโยชน์ในระยะยาวได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นคำถามที่สองนะคะ ก็คือการใช้ Proctosedyl มีประโยชน์ในการรักษาหรือไม่ โดย paper ที่หามานะคะ ชื่อ Clinical Efficacy of Proctosedyl Suppositories in Internal Hemorrhoid นะคะ เป็น paper ที่ทำการศึกษาในญี่ปุ่นจะเป็นการทดลอง เกี่ยวกับใช้ Proctosedyl เทียบกับ Placebo เป็นแบบ Single Blind Method ในผู้ป่วย Internal Hemorrhoid นะคะ โดยผลออกมาว่า Proctosedyl จะช่วยลด Pain Bleeding แล้วก็ Swelling ในผู้ป่วย Hemorrhoid ได้นะคะ ทั้งในแบบ Subjective กับ Objective ค่ะ แต่ว่าจะไม่สามารถลดขนาดของ Hemorrhoid ได้นะคะ Side Effect อย่างเดียวก็มีแค่รู้สึกเหมือนมีอะไรเข้าไปในอยู่ใน รูทวารเท่านั้นนะคะ ค่ะคำถามต่อไปนะคะก็คือ การใช้ยา Daflon Reparil Cyclo Three Forte เพชรสังฆาตมีประโยชน์ในการรักษาหรือไม่ ค่ะ โดยอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของยานะคะ โดย Daflon ก็คือจะมีส่วนผสมของ Micronized Purified Flavonoid Fraction นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า เอ็ม พี เอฟ เอฟ ค่ะ ตัวต่อไปจะเป็น Reparil นะคะ มีส่วนผสมหลักเป็น aescin กับ diethyl diethylamine salicylate ค่ะ ต่อไปจะเป็น Cyclo Three Forte นะคะ ส่วนผสมหลักก็จะมี hesperidin กับ ascorbic acid หรือวิตามินซีนะคะ ต่อไปก็คือเพชรสังฆาตหรือก็คือเป็นยาสมุนไพรของไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ โดย paper แรกนะคะ เกี่ยวกับ Daflon ชื่อ Conservative Treatment of Hemorrhoid เป็นการศึกษาจากการทำ Observational Multicenter Study นะคะ โดยใน paper นะคะกล่าวว่า ตัว เอ็ม พี เอฟ เอฟ ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักของ Daflon นะคะ มีผลช่วยในเรื่องลด inflammation ค่ะ ลด venous tone แล้วก็ ช่วยลดเป็น capillary permeability ได้ค่ะ ในระดับ microcirculation ค่ะ โดยผลจากการสังเกตนะคะ พบว่า การทำ conservative treatment ด้วย เอ็ม พี เอฟ เอฟ ค่ะ มีประโยชน์ในการช่วยการลดอาการของโรค hemorrhoid ได้ค่ะ โดยมีผลดีที่สุดใน hemorrhoid เกรดหนึ่งและเกรดสองค่ะ ลดกับลดการกลับมาเป็นซ้ำและลดระยะการพักฟื้นหลัง post op ได้ค่ะ ค่ะ paper ต่อไปนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับตัว aescin หรือว่าเป็นส่วนผสมหลักใน Reparil นะคะ ชื่อ Aesculus hippocastanum in Management of Hemorrhoidal Disease ค่ะ ค่ะ จาก paper ตัวนี้นะคะ ก็พบว่าสารตัว aescin ค่ะ มีคุณสมบัติทั้งในด้าน antiseptic venotonic vasoprotective และ anti-inflammation ค่ะ โดยจะจะมีประโยชน์ในการช่วยรักษาฮิมโรค hemorrhoid ได้ในทุก stage ค่ะ ค่ะ ตัว paper ต่อไปนะคะ จะพูดถึงเป็นตัว Fabovent ค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวเดียวกับ Cyclotrifort ค่ะ โดย paper นี้ชื่อ Efficacy of Fabovent in Acute Hemorrhoidal Disease Treatment นะคะ โดยจะเป็นการเเก็บข้อมูลจากการรักษาผู้ป่วย hemorrhoid เกรดหนึ่งถึงเกรดสามใน หก ประเทศในยุโรปค่ะ โดยเอาผลมาวิเคราะห์ค่ะ ได้ผลมาว่าการรักษาด้วย Fabovent จะสามารถช่วยลด pain เอ่อแล้วก็ลด functional symptom และลด inflammation ได้ค่ะ ในผู้ป่วย hemorrhoid เอ่อเกรดหนึ่งถึงเกรดสามได้ค่ะ ค่ะ paper ต่อไปนะคะ ก็จะเกี่ยวกับยาเพชรสังฆาตค่ะ โดยจะเป็นการทำ Systemic Review เกี่ยวกับประสิทธิภาพในการรักษาริดสีดวงของยาเพชรสังฆาตนะคะ โดยโดยใช้ paper ที่สาม สาม paper ที่เข้ากับ criteria ค่ะ โดยผลออกมาว่าตัวยาเพชรสังฆาตช่วยลดอาการของ hemorrhoid ได้ แต่ว่าเอ่อตัวผลจะไม่ได้แตกต่างมาจากการทำ conservative treatment อื่น ๆ จึงยังต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อข้อมูลที่มากขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอีก paper หนึ่งเกี่ยวกับยาเพชรสังฆาตค่ะ ชื่อว่า Analgesic Anti-Inflammatory and Venotonic Effect of Cissus Quadrangularis Linn หรือว่าเป็นตัวเพชรสังฆาตนะคะ โดยผลนะคะก็ออกมาว่าตัวเพชรสังฆาตจะมีผลช่วยลด inflammation และเป็นตัว venotonic จากสารจำพวกฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในสารสกัดจากตัวเพชรสังฆาตนะคะ โดยนอกจากนี้นะคะตัวสารสกัดนี้ยังสามารถช่วยลด pain ได้ค่ะ จึงจากคุณสมบัติทั้งหมดนี้นะคะ จึงสามารถนำมาเป็นยาสมุนไพรที่ใช้รักษา hemorrhoid ได้ค่ะ
ข้อ สี่ ค่ะ การใช้ Mucilin Fybogel Forlax Ectolic เนี่ยมีผลต่อการรักษาหรือไม่อะไรดีกว่ากันนะคะ โดย Mucilin Fybogel เนี่ยก็จะเป็น bulk forming agent ค่ะ เป็นไฟเบอร์ แล้วก็พวก Forlax เนี่ยก็จะเป็น osmotic laxative ก็ Ectolic เนี่ยก็จะเป็น bulk forming laxative บวกกับ stimulant ค่ะ โดย paper ที่หามานะคะ ก็คือเป็น systematic review นะคะ ดูว่าผลการรักษาในคนที่ใช้เป็น fiber laxative กับคนที่เป็น non fiber laxative เนี่ยมีผลในการช่วยเรื่อง hemorrhoid ต่างกันยังไงนะคะ โดยพบว่าการใช้ fiber laxative เนี่ยช่วยลดอาการที่เป็นได้ค่ะ แล้วก็ช่วยลดเรื่องการ bleeding ค่ะ แต่ว่าอาการ prolapse pain itching เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันในแต่ละตัวค่ะ ดังนั้นนะคะ การใช้ fiber laxative เนี่ยก็จะค่อนข้างเหมาะกับ hemorrhoid เกรดหนึ่งเกรดสองค่ะ เพราะว่ามี prolapse น้อยกว่าค่ะ ต่อไปค่ะคำถามที่ ห้า ค่ะ การใช้โปรไบโอติกเช่น Biofor เนี่ยมีผลต่อการรักษาหรือไม่นะคะ paper นี้ค่ะจาก American Journal of Pharmacology ค่ะ เขาได้พูดว่าการใช้โปรไบโอติกเนี่ยมีส่วนเรื่อง microbial balance ใน จี ไอ tract ค่ะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการปรับเปลี่ยน gut microbiota ค่ะ เรื่อง fermentation urological system แล้วก็เรื่อง immune system ค่ะ ดังนั้นมันจะมีส่วนช่วยในเรื่องของท้องผูก ซึ่งพอมีการใช้โปรไบโอติกไปนานๆ ประมาณสัก ห้าถึงหก สัปดาห์เนี่ย ในที่สุดเนี่ยก็จะช่วยลด hemorrhoid ได้ค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น paper ที่สองนะคะ ก็คือ จะเป็น systematic review และ meta analysis นะคะ ที่จะพูดถึงว่าการใช้โปรไบโอติกเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการ improve symptom ของ constipation นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ manage hemorrhoid ค่ะ โดยการ paper นี้เนี่ยมีการ cite สอง paper ค่ะ ก็คือ paper แรกเนี่ยก็จะพูดว่าการใช้โปรไบโอติกเนี่ยมีส่วนช่วยในการเพิ่มจำนวนครั้งการถ่าย ในคนที่เป็น chronic idiopathic constipation ค่ะ แล้วก็ paper ที่สองเนี่ยเขา cite นะคะ การใช้โปรไบโอติกเนี่ยมีส่วนช่วยทำให้ bowel habit ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ hemorrhoid ฟื้นตัวได้เร็วค่ะ คำถามข้อที่ หก นะคะโควิด pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยมีผลต่อโรคและการรักษา hemorrhoid ได้อย่างไรนะคะ ก็คือ paper แรกเนี่ยก็เป็นการศึกษา Impact ของโควิด สิบเก้า quarantine แล้วก็เรื่องของ role ของ telemedicine ค่ะ โดยคน paper เนี้ยใช้เป็น Rovic Score ค่ะ ก็คือเป็นสกอร์ที่วัด severity ของ hemorrhoid ว่าส่งผลต่อชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ well-being ของคนไข้ค่ะ โดยพบว่านะคะ การที่มีโควิดเนี่ยจะ delay treatment ค่ะ แต่ว่าพอมี telemedicine มานะก็จะช่วยในเรื่องของ well-being คนไข้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ improve เรื่อง Rovic score ค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ paper ที่สองค่ะ ก็จะเป็นการพูดถึง adverse event ของโควิด สิบเก้า วัคซีนนะคะ คือใน paper เนี้ยมีการเก็บข้อมูลตั้งแต่ธันวาปี สองพันยี่สิบ ถึงพฤษภา สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ พบว่า adverse event ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งหมด สี่พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ส่วน most common เนี่ยก็จะเป็นปวดเมื่อยตามตัวคัน มีไข้ค่ะ แล้วซึ่ง complication ที่พบอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น hemorrhoid ค่ะ ซึ่งพบเป็นเคสเดียวค่ะ ก็คือสรุปว่าการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยกับการเกิด hemorrhoid เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางคลินิกค่ะ